สบายดีพี่น้อง วันนี้อยู่กับผมนะครับ BluesCat Channel
สบายดีพี่น้อง วันนี้คุณอยู่กับอภิมหาพากย์นรกแตกแหกกระจาย Black Desert Online
มีคนถามฉันว่าใครสวยที่สุดนะเหรอ
ก็ฉันนี่ไง
หลงตัวเองไม่เจียมกะลาหัว
อ้าวด่ากูมึงวนหาเรื่องแล้ว
<laughs> ก็มาสิมาดวลกัน
กูจะตบด้วยโล่ให้อีนี่
จะแทงให้ไส้แตกเลย
อีสัตว์ที่ปากตีหรือเจอสตีนปล่อยกระหังไปแดกคอแม่งเลย
เข้ามาสิเข้ามาเลยเข้ามาเลย อวดดีนักอีปากปลาร้าต้องโดนระดาบกระแทกหน้าทะลุเข้าวางขาปากปลาร้าต้องยัดด้วยส้นตีนเดี๋ยวแม่จะแทงไม่ยั้งเลยหน้าเหมือนส้นตีนก็ต้องแทงด้วยส้นตีน
โอ้ยนี่ด่ากูเป็นชุดอีปากประหลอดเดี๋ยวกูจะตบด้วยโล่ลูกตุ้มเนี่ยกูรับมาเพื่อตะบันหน้ามึงโดยเฉพาะเลยอีเวนมึงจะอะไรมาแทงกูมึงดูโล่กูด้วยอย่าตบให้เหงือกสั่นตะบันหน้าหงายเลยอีนี่
โล่หรือแผ่นสังกะสีน่ะอีเวนใหญ่และหยาบเหมือนหน้ามึงเลยอีหมีควายอีหมูไส้ตัน
ตันหน้ามึงดิกูจะตันหน้ามึงให้กูจะปล่อยกระหังไปแดกหัวมึงด้วยแม้ถ้ามันสวยละลอยหน้าแต่นิ่มยังก็ขี้สวยตอนอยู่ในส้วมปรากฏชักโครกน้ำช้าก็หาย
อ๋อนี่มึงด่ากูเป็นขี้เหรอ
เออใช่กูด่ามึงอะ
กูจะด่ามึงบ้างอีหนังหน้าผีอีหมีสำลักน้ำอีสายยางตากแดดตุ้มเตี้ยมเอ้ยช้าแบบนี้ทำอะไรกูได้
อยากรู้มึงก็เข้ามาสิวิ่งวิ่งอยู่มึงอยากหยุดหายใจไหมโอ้เดี๋ยวกูกระโดดตะครุบเลยทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมึงเจอนี่พลังน้ำแข็งใส
ใส่หน้ามึงสิกูจะเข็มแทงหน้ามึงเนี่ย
มึงจะแทงหน้าใคร
แทงหน้ามึงไง
มึงรู้จักโดเรมอนไหม
ม่อนหน้ามึงอะ
ประเดี๋ยวกูจะจิกหัวมึงมาตบ
มึงจะตบใครเข้ามาสิ
จะหางไปแดกหัวมึงจะตบให้ไข่สั่นจะปลาร้าเทใส่หน้ามึงด้วย
อีหน้าปลาร้า อีกล้วยทอด อีมันต้มอีหม้อต้มตด
ตดหน้ามึงอะ